ใบเตย อาร์สยาม อวดเต้าล้นทะลักแซ่บไฟลุกไก่ตายยกฟาร์ม เรียกว่าเธอคนนี้คือ number one เรื่องความเซ็กซี่เบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงเลยค่ะ สำหรับนักร้องนุ่งสั้นใบเตย อาร์สยาม บอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่เธอคนนี้ฟาดลุคเซ็กซี่ออกมายั่วตอนไหน มีไฟลุกสนั่นโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว ล่าสุดเอา ไอ จี แทบระเบิดไฟลุกฟู เมื่อสาวใบเตยฟาดลุคเดรสขนสั้น เสมอหูไม่ทิ้งคอนเซปต์ อวดเต้าล้นทะลักทะลุออกมาจาก ไอ จี กันเลยทีเดียวค่ะ โชว์เรียวขายาว สาดความแซ่บต่อด้วยการโพสท่า inner เต็มล้าน ทั้งนั่งโพสหรือยืนโพสคู่ต้นไม้ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บไฟลุก ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวกันทั่วบ้านทั่วเมือง